สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ ที่จะเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ทางช่องนิสา ชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะ เป็นข้าวเช้าข้าวเที่ยงค่ะ มัดรวมกันไปเลยนะคะ ข้าวบ่มีเวลาค่ะ กินมัดรวมกันไปเลย ข้าวเช้าข้าวเที่ยงค่ะ พุ้นนะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ เป็นตาแซ่บเนาะ เป็นตาแสบดากพร้อม บักหล้าน้อยสิแสบดากบ่บุนี่ เขากินน้ำนมมันนิสาเนาะ สิแสบดากบ่บุ แล้วมีอกไก่ย่างเกลือนะคะ อกไก่ย่างเกลือค่ะ ทาเกลือซื่อๆค่ะ แล้วก็ย่างไฟนะคะนะ ก็มีหอยลายนะคะ หอยลายค่ะ มาจ้า มาแซ่บๆนำกันจ้ะ ฟ้าวกินเดี๋ยวลูกสิตื่นก่อนนะคะเนาะ แต่ว่านางนอนโดนแล้วล่ะ แต่นิสาคาเฮ็ดงานบ้านอยู่นะคะเนาะ ทำงานบ้านอยู่ก็จะได้กินข้าวนะคะ แซ่บพี่น้อง ผักกะหล่ำค่ะ พุ้นน่ะพี่น้องยังฮ้อนๆอยู่ อะไรเจ้าสาคู หากินไม่ได้ มันเผ็ด มันเผ็ดแล้วก็มันเค็ม กินไปพร้อม ไกวลูกไปพร้อมค่ะ กินไปเลี้ยงลูกน้อยไปเนาะค่ะเนาะ ชีวิตแม่ลูกอ่อน ดีงาม ดีงามพระราม 8 อย่าสุพากันอยากมีเด้อ มีแล้วบ่มีเวลาเป็นของเจ้าของเด้อ มีแล้วจะต้องสละชีวิตเด้อ สิบอกให้เด้อ สละความสนุกสนานของเจ้าของเด้อค่ะเด้อ เอาเวลามาเลี้ยงเบบีนะคะ มักทาเกลือซื่อๆ ค่ะ พวกไก่ย่าง พวกหมูย่างเนาะ มักทาเกลือซื่อๆ แล้วก็ย่างไฟอะค่ะ บ่ต้องปรุงรสอีหยังหลายอย่าง มื้อนี้สิเป็นช่องอันนิสาพาแซ่บเนาะค่ะเนาะ นิสาพาชิม นิสาพาแซ่บ กินง่ายๆ สไตล์แม่ลูกอ่อนนะคะ มื้อนี้บ่แม่นช่องนิสาชาแนลเด้อ <laughs> แต่ว่าก็เป็นนิสาชาแนลคนเก่าคนเดิมคือเก่าหั่นล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนิสานะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ บ้านหลังใหม่ บ้านหลังน้อยๆ นะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าขา ขอบคุณหลายๆ ค่ะ หมู่เจ้าขา ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่บ่ถิ่มบ่ปากันนะ มันก็เผ็ดอยู่เด้พี่น้อง แต่ก็แซ่บเนาะ เผ็ดแบบแซ่บๆ อยากบ่ อยากบ่ ผู้ใดอยาก มาเด้อ มาเด้อ เส้นบักยาวคำใหญ่ๆ จ้ะ แซ่บ อกไก่ย่างเกลือ กินไปกวยลูกไปพร้อม ชีวิตแฮปปี้คัก Happy ending ครับ <laughs> พี่น้องเอ้ย ม่วนซื่น เลี้ยงลูกม่วนซื่น กินข้าวไป ไกวเปไป เดี๋ยวมื้อแลงจะเฮ็ดอันผัดหอยลายค่ะ ผัดหอยลายเหลืออยู่ มันมีหอยลายเหลือ ก็จะผัดเป็นผัดน้ำพริกเผานะคะเนาะ ผัดน้ำพริกเผาหอยลาย ใส่ใบโหระพา ของมักคือกันค่ะ ผัดหอยลายใส่ใบโหระพาเนาะ แซ่บ ใส่น้ำพริกเผาใส่หอยลาย ใส่ใบโหระพาหลายๆ แซ่บจ้ะ ข้าวเจ้า ส่ำนี้แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย มีแต่สิบอกว่าขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ หมู่เจ้าค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนิสา ชาแนล ที่เข้ามาส่งกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่บ่ถิ่มบ่ปากันเนาะค่ะเนาะ โดนปานใดก็ยังอยู่เป็นหมู่เป็นพวกกันเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้นิสาก็ไลฟ์สดแล้วเด้อค่ะ แต่ช่วงไลฟ์บ่ค่อยเป็นเวลาค่ะ มีเวลาช่วงใดก็ไลฟ์ช่วงนั้น แต่ว่าส่วนมากกันยามมื้อคืนนั่นไลฟ์ พยายามสิไลฟ์บ่ขาดค่ะ เก็บชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณแรงใจแรงกาย ขอบคุณพลังบวกหลายๆ พี่ๆ เด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ บ๊ายบาย